สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องก็มาพบกับเฮาคือเก้าที่ซองสาวบิวคนบ้านป่าเนาะก็สบายดีหมู่เพิ่นทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะหรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศสาวบิวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเนาะวันนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก้าพี่น้องอยู่ห่มม่วงเนาะจูดขี้เหงื่อพี่น้องควันอุคลุกอยู่เนาะมื้อนี้สาวบิวก็ มีข่าวดี ได้กินพิซซ่าพี่น้องแต่แต่เกิดมาก็บ่เคยกินพิซซ่าจักเทื่อเนาะ อันนี้อีหยังมันเตย แจ่วมันบ่
จักแล้วบ่ชื่อบ่ได้เคยเห็นมันบอก
สปิวอ่าเขาไปเซโนเนาะพี่น้องแล้วก็เห็นห้านพิซซ่าเนาะก็เลยอันลองสั่งเบิ่งเนาะพี่น้องก็ราคาก็ตกอยู่หกสิบพันกีบเนาะ ร้อยร้อยปลายเนาะพี่น้อง ร้อยปลายหกร้อยปลายกว่าบาทนี่แหละพี่น้อง
หน้าตา
<laughs> สเตยปุ๊บแล้วสงสัยบ่อยากพี่น้อง อืมเดี๋ยวหน้าตาก็ได้พี่น้อง แทมแทมแทม กินบ่
เป็นอย่างผมจริง
แทมแทมแทมพี่น้องนี่ พิซซ่า
เป็นกินชุบมากเป็น
จักหนาอีหยังเนาะ นี่ จักสิแซ่บบ่แซ่บพี่น้องกินนำกันเนาะก็บ่เคยกินจักเทื่อตั้งแต่เกิดมาพี่น้องเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ มาได้ไหม
อามีนเหกที่ไหน
มันมีมีดมันมีในห้องมันอยู่นี่กินแล้วแหละ
บ่ ดึงมึงดูสายตาจากเบิ่ง
ว่าจำพรเพิ่นเคยกินแล้วพี่น้องเพิ่นเคยไปไทยเนาะแต่ขอยังบ่เคยได้กิน เห็นแต่กระเจ้าจ่ายพี่น้องจ่ายในโทรทัศน์เนาะ
ฮะ
แน่มันคือเป็นแต่อะไร ฮ่าก็กินข้าวจี่ นี่พี่น้อง พี่มานั่งไป
มันกินก่อนแล้วนะ
เอากินแล้วนะ ได้แจ่วมันนี่
มันเป็นอะไร
มีแต่คนบ่เคยกินพี่น้อง อันนี้ให้สะอุยเนาะ อ่ะขี้เด็ดขี้มือเลย นี่พี่น้อง ชื่อๆอยู่เนาะหรือว่าเขาบ่เคยกินบ่เฮ้ย
แล้ว
แซ่บบ่
บีบกันที่ซอสมันฮะ
<laughs> แซ่บบ่เตย
แซ่บอยู่เอาไง
อืมเสียดายเงินหกสิบพันเด้
ใส่แม่ง
อืมเป็นสุชาติกว่า
บ่เห็น บ่เห็นก็เจ้ากินคือแซ่บแต่เนาะ หรือว่าเจ้าเฮ็ดกี่ตัวเฮาบ่ <laughs> ตอนนี้เพิ่นกำลังแกะน้ำจิ้มเนาะพี่น้อง
ก็ว่า โอ้ยแกก็ไป
อืม
ได้แล้วเบิ้ง
ได้
มาได้สร้าง สร้างทาสีนะ มากินพิซซ่านี่เอาไว้ให้นางเดียวอันอันชิ้นหนึ่งเนาะ เอาไว้ให้ซาเดียวพี่น้องป้าวันนี้แหละ
อ้าว
เราจะขึ้นมายังมือครับ เอาเฮ้ย
นี่พี่น้อง
เออตัวเบิดละ ลูกใส่ อืมเลยเอา
ทานไหม
ไข่ยาวๆมัน มันยังนัว
ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกในชีวิตแล้วแหละนี่เนาะ
มันแซ่บซะมันชุบน้ำไม้ตึงนะ ชุบน้ำไม้ตึงแซ่บกว่า
อืม หกสิบพัน ได้เงินนี้เนาะ
คือชีมาลาบดีกว่าเนาะ
หมอเอ็งบอกเคยกินเนาะ เห็นก็จะกินคือว่าฟินแต่ <laughs> นี่อย่าจำ ให้บ่เจอ ทั้งเดียวลงเฮือนยังบ่ได้ขึ้นมา เอาให้เพิ่น มาเด้อสร้าง สร้างท่าชีเฮือนหั่นนะ บ่ได้ยินดอก อีพ่อ อีพ่อเขามาเลยบ่ ยังหันยังบ่ถึงงัวแล้วเนาะ
อืม
ขึ้นมา
เคยไหมล่ะ เคยกินแล้วบ่
อืมบ่เคยเห็นพ่อไหม
อากุ้ย หนามันก็เป็นตาแซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย ยังเหลือบักกะหลายหนึ่งเนาะ ไอ้บ่
อืม
มาติดโควิดบ่ฮู้ สงสัยอยู่เด้อ อืมพี่น้องหน้าตามันแซ่บแซ่บ
ลุกลุกเป็นใครเหรอลุกลุก
อืมว่ะ อืม ครับ แซ่บก็แซ่บ มาเอามาเรียวนาง
พิซซ่า
สิบเอ็ดสิบสองบาทเนี่ย มูมีเนาะ
มามันของฝั่งไทย
ของพังลาว
มันของลาวเขา
อันนี้ให้เศร้าเดี่ยวพี่น้องโอ้ขี้มือคอยล้วนๆ
ขอบใจ
เคยกินแล้วบ่ น่ะสามคนสี่คนบ่เคยกิน
บ่เต็งกินก่อน ยังไม่อิ่ม
เอาอีบ่อุ่ย
อืม อืม
เอาไว้ให้อัน ผู้ท่าเฮือนอันนี้สองชิ้นคนละชิ้น
ไม่ได้กิน
กล่องมันก็ว่างามๆหนึ่งพี่น้อง
มันแพงน้ำกล่องมาฮะ
อ้าวกูบอกว่ามันเท่
เพิ่นปบไปละ เอาอยู่บ่
รอ แล้ว
อืม
นี่แม่เขาจีบปะเต ตัวมันบ่เผ็ดนะเอาไว้
ตัวนั้นมันบ่เผ็ด
ยากระติวชีเหลือง แน่
นะ
นั่นเขาจีพิซซ่าฮาตื่น
มันมันก็สีแสบเลยเลยเนาะ
อืม
มีเอานะคนละครึ่งแล้วนี่ครึ่งหนึ่งสามคน
เบิ่งก็เจ้ากินก็สิแซ่บพี่น้องเอ้ย
จงไว้ครึ่งหนึ่ง มาให้เต็งกิน
ก็แซ่บซ้ำนี่แหละแซ่บแป้งมัน กินข้าวจี่
นี่อันนี้อันนี้แสบกว่า อันนี้ อันนี้มึง
หกสิบพันพี่น้อง
อืมเอาเรื่อง
เกือบเข้าสองร้อยบาทเนาะ บ่เข้าก็ยังน้อยหนึ่ง แป้งไหมอันนี้โอ้ย
อืม กูแพงมึงกูแพงมึงอะไรเอามันเหี้ยเลย อืมหมดแตงเลย
อิ่มพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรเต้ย
แซ่บบ่
แซ่บเติบเลย
เอาไว้ให้ผู้ทาสีเฮือนอัน อาโกย เธอเดียวกินแบบเธอเดียวเลยพี่น้องเอ้ยเธอหนาคือสิบ่มีอีกเนาะ
บ่ซ้ำข้าวจี่ปาเต้ซ้ำบ่
ผู้บ่เคยกินกะบ่แซ่บกับผู้เคยกินผู้มักกะแซ่บพี่น้องเอ้ย อิงตาม
ข้าวจี่ปาเต้แซ่บกว่า
อิงตามไผมันอะไรเนาะ เต้ยเพิ่นกำลัง เดี๋ยวสบิวสิถามความรู้สึก สามคนนี่เนาะพี่น้องบ่กินข้าวจี่ปาเตบ่กินข้าวจี่ปาเตแหละ เอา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 ไปก่อนเนาะ เอาซะเดี่ยวก่อนเนาะพี่น้องแซ่บบ่เดี่ยว
แซ่บอยู่นะ
ข้าวบ่
พิซซ่าได้บ่แม่นข้าวจี่ เคยกินบ่ ไผก็บ่เคยกินเนาะพี่น้องสะอุยเด้
บ่เคยกิน
แห้งไก่ <laughs> ในเมืองก็ยังบ่ทันได้เข้าเนาะพี่น้อง
อืมเออแซ่บ
เข้าแต่เมืองหลักสาม เมืองเซโนบ่ค่อยได้เข้า
ว่าบ่ค่อยบ่เคยกวันแน่ เคยนะ
<laughs> บ่เคยได้เข้าบ่ ได้ขึ้นแต่ต้นมะขาม แซ่บแล้วเตย สีผมสะเตยพี่น้องแดงแป้งซัง
เฮ้ยแม่ไปหันข้างเลยไหม
<laughs>
เอาไปอย่างแรงมาเลี้ยงหันข้าง
คุ้มให้หมู่อันหันข้างนะเพิ่นก็บ่อยากเพิ่นอยากมีหมู่ ยันบ่เบิดแล้วคนบางคนนี่ ยอมๆเลยบอกมาคามกันแล้วแหละพี่น้องรอแต่ขายเนาะ
อืมเลย
ใส่น้ำอยู่บ่ บ่ได้ใส่
แล้ว
ใส่ละลายบ่ได้ใส่หน่อย ใส่หน่อยก็
แล้วแต่มันรู้เหรอ
ใส่หน่อยน้ำหนักก็บ่หลายและใส่หลายแล้วน้ำหนักจึงได้หลาย
อืมนี่เนี่ย
ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปที่ว่าสาวบิวอันซื้อพิซซ่ามาสู่น้องๆกินเนาะก็ข่อยก็บ่เคยกินแล้วก็น้องๆสามคนนี่ก็บ่เคยกินเนาะพี่น้องเพิ่นก็ว่าบ่แซ่บเนาะของเพิ่นบ่เคยกิน
เอาเอา บอกได้
ข่อยก็บ่เคยกินเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อ สบายดีสวัสดีพี่น้อง